มะปราง วิรากานต์ผันตัวเป็นแม่ค้าหมูทอด ไม่หวังกำไรให้เติมได้ไม่อั้น มะปราง วิรากานต์ผันตัวทอดหมูสู้วิกฤต ดาราดังคืนกำไรให้สังคมเปิดร้าน หมูทอดไข่ตูม หมูทอดเนื้อฉ่ำๆกินกับไข่ยางมะตูมน้ำจิ้มแจ่ว น้ำพริกกะปิผักสดทีเด็ดร้านนี้เติมข้าว SE น้ำซุปผักสดน้ำพริกกะปิไม่อั้น แน่นอนว่าการทำธุsกิจนั้นเรื่องผลประกอบการย่อมเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่คงจะดีมากกว่าหากธุsกิจที่ทำได้มีโอกาสให้อะไรคืนกลับแก่สังคมบ้าง อย่างร้านหมูทอดไข่ตูมที่ตั้งอยู่ณลานก้ามปูซอยวิภาวดีรังสิต 60 ของนางร้ายหน้าหวาน มะปราง วิรากานต์ เสณีตันติกุล เราไม่ใช่ธุsกิจเพื่อสังคมขนาดนั้น สาวสวยวัย 30 บอกพลางยิ้มเมื่อถูกถามถึงร้านข้าวหมูทอดที่ให้เติมข้าว SE มีน้ำซุปผักสด น้ำพริกกะปิให้ทานแกล้มแบบไม่ต้องเจเจยะเพิ่ม ด้วยเธอแจงว่าธุsกิจก็ยังเป็นธุsกิจอยู่ แต่สิ่งที่เราคำนึงถึงคือคนทำงานประจำที่สายได้จำกัด เราอยากหาอะไรที่ทำให้เขาอิ่มท้อง สบายกระเป๋าได้โดยที่อร่อยด้วย นี่คือแนวคิดหลักที่เราตัดสินใจทำอะไรที่ง่ายๆ แต่กินได้ประจำพวกเราก็เป็นคนทำกับข้าวอยู่แล้ว มีสูตรหมูทอดเด็ดๆเนื้อฉ่ำๆไม่แห้งเลยออกมาเป็นข้าวหมูทอดกินกับไข่ยางมะตูม น้ำจิ้มแจ่วน้ำพริกกะปิ ผักสด โดยร้านหมูทอดไข่ตูมที่มี 12 โต๊ะรองรับลูกค้าพร้อมกันได้ 60 คนนอกจากมะปรางเป็นเจ้าของ ยังมีหุ้นส่วนอีก2คนเป็นเพื่อนสนิทนอกวงการที่คบกันมา 17 ปี อย่างปอยและป่านซึ่งแม้ต่างคนจะต่างมีธุsกิจแต่เพราะชอบเป็นผู้ให้ พวกเธอจึงตัดสินใจทำร้านนี้อย่างไม่ลังเล เป็นธุsกิจที่เราอยากทำกันอยู่แล้ว ด้วยจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมเราก็เลยทำ โดยใช้เวลาตัดสินใจประมาณไม่เกินเดือนหนึ่ง เราสามหุ้นลงทุนเริ่มกันที่หลักหมื่นลงทุนไม่เยอะแต่ลงแรงเยอะมากเราทำทุกอย่างคือสับหมูเอง เสิร์ฟเองเจเจยะตลาดซื้อโอหมูซื้อโอของซื้อโอไข่ ซื้อโอผักเองแม่ค้าที่ตลาดสี่มุมเมืองรู้จักปรางขึ้นเยอะ ฐานแฟนคลับจากที่นั่นเยอะขึ้นมากมะปราง บอกพลางหัวเราะ เราต้องถอดหัวโขนความเป็นดาราความเป็นเจ้าของกิจการอะไรพวกนี้ไปให้หมด แล้วลงมือทำทุกอย่างใหม่ตั้งแต่ต้น เพราะว่ามันเป็นธุsกิจใหม่ โดยป่านจะคุมครัวคุมคนคุมสูตรปอยดูเรื่องการบริหารร้านส่วนปรางจะเป็นการตลาดและ PR ทุกครั้งที่ปรางไม่มีงานละครปรางก็จะเข้าร้านตลอด แล้วที่ร้านจะมีพวกปลาร้าบองน้ำพริกต่างๆคือด้วยเป็นสินค้าโอท็อป 5 ดาวของชุมชนต่างๆ เพราะว่าปรางมีโอกาสไปต่างจังหวัดไปทำรายการเกี่ยวกับชุมชนอยู่แล้ว เราก็กระจอกระจอยอเอสายได้เข้าชุมชน เรารู้สึกว่ามันดีก็กระจอกระจอยอเอสายได้ช่วยเขา ลูกค้าน่าจะแฮปปี้มากถ้าได้กิน ซึ่งจะเลือกที่เหมาะกับอาหารเรา ที่มันโอเคแล้วก็เป็นชุมชนที่น่ารัก อย่างที่เราเอามาเป็นปลาร้าบองของชุมชนบ้านศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดอร่อยแซ่บมากเข้ากับหมูเรามาก เจ้าของสาวเล่าเพิ่มเติม